สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน หลังจากที่ตำบลบ้านแป้งจังหวัดสิงห์บุรีได้ถูกน้ำท่วมขังมานานกว่า 3 เดือนในปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา มาในวันนี้ตำบลบ้านแป้งได้ถูกฟื้นฟูให้กลับมาสดใสสว่างไสวอีกครั้งด้วยการจัดพิธีตักบาตรพระ 1,268 รูปซึ่งมีสาธุชนเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ในวันเสาร์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 คณะกัลยาณมิตรจังหวัดสิงห์บุรี ชาวบ้านแป้ง บ้านฉางปูน บ้านสามหมื่น ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,268 รูป ณ ลานอาคารกัลยาณมิตรบ้านแป้ง วัดกลางธนรินทร์ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมปริยัติโมลี ท่านเจ้าคณะภาค 3 พร้อมด้วยกัลยาณมิตร วัลภาถมยา เป็นประธาน นายณรงค์อ่อนสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เป็นผู้แทนกล่าวให้การต้อนรับ ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
ขอพระภิกษุสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ พูดถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ในส่วนของผู้แทนนำกล่าวคำถวายสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวถวายไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต และผู้แทนนำกล่าวอุทิศส่วนกุศล ได้แก่กัลยาณมิตรศศิธรโชคประสิทธิ์ กัลยาณมิตรเพ็ญจันทร์ล้อจักรชัย กัลยาณมิตรสมชาย กัลยาณมิตรขวัญใจจงวัดผล กัลยาณมิตรไอเพชรทอง และกัลยาณมิตรขวัญฤทัย ดำรงวัฒนโภคิน นอกจากนี้ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน เป็นผู้แทนชาวสิงห์บุรี ส่งมอบข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือพุทธบุตร 286 วัด ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และภายในงานได้เปิดตัวหุ่นยนต์อุบาสกชงโคผู้ช่วยตักบาตร พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญ 3 ภาษาด้วยกัน ได้แก่ภาษาจีน อังกฤษและไทย สร้างความประทับใจให้กับทุกท่านค่ะ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดสิงห์บุรีเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมและเพื่อแสดงความกตัญญูบูชาแด่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีผู้มีคุณูปการอันยิ่งแก่ชาวสิงห์บุรีพร้อมทั้งอุทิศบุญกุศลครั้งนี้แด่บรรพบุรุษชาวบ้านแป้งผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและเช่นเดียวกันในครั้งนี้สถานที่แห่งนี้ได้กลับมาสว่างไสวอีกครั้งหลังจากจมอยู่กับน้ำครั้งใหญ่มานานกว่า 3 เดือนในปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา
อาตมาภาพในฐานะที่ เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งและเป็นประธาน ในการทำบุญใส่บาตรในวันนี้ ก็ขออนุโมทนากับบรรดาเรากัลยาณมิตรและญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้พร้อมจิตพร้อมใจแสดงความสามัคคี มาร่วมกันเป็นจำนวนมากเช่นนี้ และขออนุโมทนากับท่านเจ้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณธรรมชโย ซึ่งถือว่า ท่านเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่ทำให้คณะสงฆ์อุบาสกและอุบาสิกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธนั้นมีความตื่นตัว เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมของพระพุทธศาสนาและมีความสนใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นและเป็นกำลังใจของบรรดาชาวพุทธของเราที่ได้ตั้งใจที่จะทำคุณงามความดีไว้ในพระพุทธศาสนาของเรา
วัตถุประสงค์ของการ ตักบาตรในวันนี้เพื่อ ที่จะ นำข้าวสารอาหารแห้ง ที่ ได้รับ จาก ศรัทธาสาธุชน นำเอาไป ช่วยเหลือ พระสงฆ์สามเณร ภาคใต้ ในนามของ คณะสงฆ์จังหวัดสระบุรี อาตมาภาพขออนุโมทนาแสดงความชื่นชมยินดี และขอ ให้ คณะสงฆ์ทุกรูปญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมอนุโมทนา
เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะที่พวกเราจะได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกัน แล้วก็คิดว่า สิ่งที่พวกเราได้มาทำความดีเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพุทธบูชาในการที่เราจะได้เป็นคนดี มีโอกาสที่จะทำความดีแล้วก็ช่วยกันสร้างสังคมให้น่าอยู่นะครับ การที่เรามีจิตใจที่ดีงามเนี่ยก็จะทำให้เรา ช่วยทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยมีความสงบสุข
อ๋อรู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะค่ะปลื้มปิติแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะคะ แล้วงานวันนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปก็ด้วย
ก็ขอบคุณนะครับทีมงานศาลเจ้าพ่อกวนอูด้วยนะครับเลยนะครับ
คณะกรรมการหลายๆท่านนะคะ เป็นน่าชื่นช
ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือแล้วตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
มจิตใจงดงาม
ใครยังมีเรี่ยวแรงกำลังมายกอาหารตักบาตรด้านหน้าเวทีนะครับมีอีกประมาณ30 ถุงนะครับอาหารตักบาตรด้านหน้าเวทีนะครับมี 30 ถุงยกออกนอกผ้ากระสอบเราจะได้เก็บผ้ากระสอบทั้งหมดออกจากพื้นที่นะครับ
จิตใจงดงามประเสริฐมากเลยค่ะ นะคะ เพราะว่า บางครั้งที่มาเนี่ยก็ไม่ได้รับความสะดวกอะไรมากมายนะคะ แต่ด้วยแรงใจศรัทธา นะคะ มาแล้วก็
แล้วตัวเราก็จะได้เดินสะดวกด้วยเดี๋ยวจะมี
อยากจะมารับบุญ นะคะ คือทุกท่านอยากจะมารับบุญค่ะ
คณะสงฆ์เดินนำนะครับแล้วพวกเราเดินตามนะครับด้วยกันคนละไม้ทีมงานบ้านแป้งนะครับ
ก็เลยไม่กังวลเรื่องความลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ
วันนี้แม้ว่าเราไม่ใช่คนบ้าน
ค่ะ
รู้สึกปลาบปลื้มยินดีกับชาวสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเป็นชาวสิงห์บุรี เพราะฉะนั้นแล้ว เรามาที่วัดบ้านแป้งวันนี้ด้วยความสุขสดชื่นปิติ เพราะหลวงพ่อนั้นเป็นเนื้อนาบุญของเรา เป็นการสร้างบารมีด้วยกันอย่างเต็มอิ่มเต็มบุญเต็มกำลังขออนุโมทนาบุญทุกท่านครับ
ประทับใจในสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีโดยเฉพาะชาวอำเภอพรมบุรีได้จัดงานในครั้งนี้ขึ้น เพราะว่า งานนี้นอกจากจะได้ นำ สิ่งที่ได้ถวายพระภิกษุสามเณรในวันนี้ไปมอบให้กับวัดทางภาคใต้ กิจกรรมใดก็ตามที่ผมคิดว่าทำแล้วจะเป็นการส่งเสริม หรือทำให้เยาวชนของประเทศเรานั้นตระหนักใน สิ่งที่ศาสนาพุทธจะสามารถให้กับเขาได้ จึงน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นผลดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ชาวพุทธทั้งหลายนะครับ ผมว่าเรามาเริ่ม ปลูกฝังประเพณีตักบาตรกันให้ยืนยาวนาน เพื่อเสริมอายุพระศาสนา และก็ช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรม โดยเฉพาะเยาวชนทั้งหลาย เราจะเห็นว่าเราเอาสติปัญญาเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นความคิดได้เริ่มที่สูงส่งนะครับ
ก็ขอน้อมบุญนี้บูชาธรรมให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ลูกๆทุกคนมีความปลื้มปิติในบุญที่ทำครั้งนี้มาก แล้วก็คิดว่าผลจากการที่เราได้ตักบาตรกันเป็นปีที่3แล้วนี้ คงช่วยให้ ชาวบ้านประชาชนแถวนี้ได้มีความปลื้มปิติ แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมนี้ต่อไป
วันนี้ก็เห็นคนมากันล้นหลามมากมายนะคะ ที่มาทำบุญในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกแบบว่าดีใจมาก อยากให้คือแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินธรรมนะคะค่ะแล้วก็อยากให้ชาวบ้านแป้งเนี่ยเป็นต้นบุญต้นแบบของชาวพุทธนะคะ ช่วยกันฟื้นฟูพุทธศาสนา แล้วก็ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ภาคสายเป็นพิธีกลั่นแผ่นดินสถาปนา ธรรมอุทยานบ้านแป้ง โดยมีกัลยาณมิตรศศิธรโชคประสิทธิ์ กัลยาณมิตรวัลภาถมยาเป็นประธาน ซึ่งภายในงานมีคณะสงฆ์จำนวน 108 รูปสวดมาติกา โดยการนำของท่านพระครูวิบูลย์พรหมานุวัตร สาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสกุล ถวายไทยธรรม สำหรับสถานที่แห่งนี้ใช้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสิงห์บุรี เป็นสถานที่ในการขยายงานพระพุทธศาสนา เป็นที่รองรับทุกโครงการสำหรับฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอาทิ ใช้ในการอบรมพระให้เป็นพระแท้ ให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา อบรมสามเณร อุบาสิกา เยาวชน ให้เป็นเด็กเก่งและดี และอีกหลายๆโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ทีมข่าว New News ขอกราบอนุโมทนาบุญมายังพี่น้องชาวบ้านแป้ง และทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ และนี่คือรุ่งอรุณแห่งสันติภาพ รุ่งอรุณแห่งความสุข และนี่คือความหวังในความเจริญรุ่งเรืองของชาวจังหวัดสิงห์บุรี และของพระพุทธศาสนาค่ะ ไม่มีภาพใดจะงดงามเท่า ภาพของการสร้างความดีของทุกท่านค่ะ พบกับข่าวบุญใสๆได้ใน New News ครั้งต่อไป วันนี้พรชนกและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การที่ผ่านมาโลกเหนื่อยล้าเพราะคอยความหวัง อยากให้มีสักครั้งที่โลกเป็นดังดินแดนสวรรค์
ทุกคนมอบรักมอบรอยยิ้มและรวมแบ่งปัน
ทุกๆวันเหมือนคู่รักกันเมื่อวันแรกเจอ เธอคือความหวังคือพลังอันยิ่งใหญ่
ของโลกต่อไป โลกใบใหญ่อยู่ในมือเธอ
อยากให้โลกนี้ดูเศร้าหมองหรืองามเลิศเลอ
แล้วแต่ใจเธอจะปรารถนาให้เป็นอย่างไร
ในวันนี้โลกปรีดาเพราะเธอมาร่วมกัน เพื่อจะสานฝันเมื่อสวรรค์แดนศิวิไล ด้วยมือน้อยๆด้วยแรงกายและแรงใจ
ทำงานยิ่งใหญ่ ที่ใครๆว่าไม่มีทาง ในวันนี้ใครจะเป็น แค่เพียงความฝัน แต่สักวัน เมื่อสวรรค์จะถูกสรรสร้าง
ด้วยเส้นทางสายใหม่ คือเส้นทางสายกลาง
แม้ดูเหมือนเลือนลาง ก็จะสร้างทางก้าวไป